สวัสดีครับ รอบนี้เรามาถึงการนำเสนอการ เชื่อมต่อ Tablet Stand ของเรากับคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Moborobo นะครับ ด้วยโปรแกรม Moborobo โดย ครั้งนี้จะเชื่อมต่อผ่าน WIFI Connection นะครับ ตอนนี้หน้า Home ของ Moborobo เนี่ย เจ้าตัว Tablet Stand ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Moborobo เรียบร้อยแล้วผ่านทาง USB Connection นะครับ ทีนี้เนี่ย เราอยากลองติดต่อเชื่อมต่อเจ้าตัว Tablet Stand ของเรากับ Moborobo หรือคอมพิวเตอร์ของเราผ่าน WIFI Connection บ้างนะครับ วิธีการทำยังไงครับ วิธีการก็คือไปที่ WIFI Connection นะครับ โทษทีนะครับ ตอนแรกจะไม่เห็น validate code โอเค มาที่ WIFI Connection ซึ่งตรงส่วนตรง WIFI Connection เนี่ย มันจะร้องขอโค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้ได้มาจาก ไหนเอ่ย ได้มาจากการที่นะครับ เราไปเปิดแอปตัวหนึ่งของ Moborobo บน เจ้าตัว Tablet Stand ของเรา แอปตัวนั้นคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปตัวที่ว่ากันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูแอปตัวที่ว่านั้น เนื่องจากเราจะเชื่อม Tablet Stand ของเรากับ Moborobo ด้วย WIFI นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิด WIFI ของ Tablet Stand เราก่อน เอาละครับ ไปที่เมนู นะครับ แล้วก็ไปที่ System Setting นะครับ แล้วก็เปิด WIFI นะครับ ลากเปิดเป็น on ซะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับ Connect แล้วนะครับ เมื่อ Connect แล้วนะครับ เราก็ไปที่ หน้าแอปกันนะครับ ไปที่หน้าแอป หน้าแอปมาแล้วครับ หา แอปที่ชื่อ Mobo Daemon นะครับ ลากหาไปเจอแล้ว Mobo Daemon สำหรับบางคนหรือบางเครื่องที่ Mobo Daemon ยังไม่มานะครับ ก็สามารถลง APK ของมันตรงๆได้ แล้วดาวน์โหลดที่ไหนครับ เอามาดูกันดาวน์โหลดที่นี่ครับ เมื่อกลับมาที่หน้า Moborobo เนี่ย วิธีการที่จะ เอาตัว APK ของ Mobo Daemon มาเนี่ย วิธีการง่ายๆก็มาที่ how to obtain the validate code นะครับ มันก็จะบอก step ในการที่จะ connect ผ่าน ผ่าน WIFI ไม่ต้องไปสนใจครับ มาตรงนี้เลยครับ download install mobile phone daemon ก็คลิกตรงนี้เลยครับ มันก็จะพาไปที่หน้า Moborobo ในส่วนตรงที่ดาวน์โหลด Mobo Demon ก็แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราก็ได้ Mobo Demon มานะครับ แล้วเราก็ติดตั้ง Mobo Demon บน Tablet Stand ของเรา โอเคนะครับ โอเค ตรงนี้งั้นเมื่อผ่านตรงนี้แล้ว Tablet Stand หรือไม่ก็ Tablet เครื่องอื่นก็จะมี Mobo Demon อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ ทำยังไงก็ ไม่สามารถมี Mobo Demon อยู่บนเครื่องได้ แต่ โดยภาวะปกติแล้วเมื่อเราต่อ USB ปุ๊บ มันจะเจ้าตัว Moborobo ก็จะ ติดตั้งเจ้าตัว Mobo Demon บน Tablet ของเราอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็ไปโหลดตรงที่วิธีการที่ผมบอกไว้ โอเคนะครับ กลับมาที่แอป Mobo Demon กันต่อนะครับ ก็ กดมันไปเลยที่ Mobo Demon นะครับ เมื่อกดแล้วปุ๊บนะครับ มันจะเกิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้านี้มันนอนนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันตั้ง เดี๋ยวคงต้องใช้วิธีปรับตั้งตอน แปลงไฟล์แล้วกัน แต่ตอนนี้อัดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ รบกวนเอียงคอแล้วกันนะครับ ถ้าผมไม่สามารถกลับมันมาเป็นแบบตั้งตรงได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นไฟล์วิดีโออยู่คงต้องใช้โปรแกรมตัดต่อ ไม่แน่ใจว่าผมจะมีไหม ถ้าไม่มีก็อดทนเอียงคอดูนิดเดียวแป๊บเดียวเองครับนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ มากด enable ตรงนี้ก็จบครับ กด enable ปุ๊บมันจะให้โค้ดมานะครับ ให้โค้ดมา ซึ่งเราจะเอาโค้ดเนี่ยของตอนนี้เป็น 8589 เอาโค้ดเนี่ยกลับไปอะไรครับ ไปเติมอยู่ที่หน้าโค้ด หน้า home ของ Moborobo ที่มัน เรียกร้องขอโค้ด นะครับ ตอนนี้ 8589 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า Moborobo กัน เมื่อกลับมาที่หน้า Moborobo แล้ว เราก็เติมโค้ดเมื่อกี้ที่เราเปิด เจ้าตัว Mobo Demon บน Tablet Stand ของเรา แล้วเราได้โค้ดมาแล้วใช่ไหมครับ ก็เติมเลยครับ 8589 แล้วก็กด Connect นะครับ สักพักหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Tablet Stand ของเราเชื่อมต่อกับ Moborobo ผ่านอะไรครับ ผ่าน WIFI นี่ผ่านสัญลักษณ์ WIFI นะครับ เรียบร้อยแล้ว สำหรับ ท่านใดก็ตามที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง USB และ WIFI ได้ก็จะเกิด ลองมาดูที่ Switch Device ตรงนี้ลองกดลงมาดูนะครับ มันก็จะมีทั้ง Stand Series 7 ที่เชื่อมต่อกับ Moborobo ผ่าน USB ก็ Stand Series 7 ผ่าน WIFI เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาไหนก็ Open Device List แล้วก็เลือกนะครับ ถ้าจะ USB ก็กดตัวนี้มันก็ขึ้นเชื่อมต่อผ่าน USB ให้นะครับ แต่ถ้า Open Device List ตรงนี้แล้วเลือก ตรงนี้มันก็จะผ่าน WIFI ให้ งั้นตอนนี้ยินดีด้วยครับกับการ เชื่อมต่อ Tablet Stand ของเรากับคอมพิวเตอร์ผ่าน Moborobo ทั้ง USB และ WIFI Connection ได้แล้วอ้ออีกนิดหนึ่งครับ แล้วจะ disconnect ยังไง disconnect ก็ เดี๋ยวเราไปปิดที่อะไรครับ Mobo Daemon เดี๋ยวกลับไปที่ Tablet Stand ของเราอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราจะปิดเราก็มากดที่ disconnect แค่นี้เองครับ การเชื่อมต่อ ก็จะเสร็จสิ้น นะครับ แค่นี้เองครับ โอเค ก็ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ